มาเบิ่งอุปกรณ์ที่เฮาสิจะประกอบกันพี่น้องเดี๋ยวถอยนี่มันก่อน อันนี้ก็เป็นบาโซ บาโซที่เพิ่นขายคู่กันครับ อันนี้ละ เครื่องเจียร์ เครื่องเจียร์ไร้สายก็มีอุปกรณ์ภายใน เดี๋ยวเฮาสิเอามา ประกอบลองเบิ่ง อันนี้ก็เป็นโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว นี่ก็เป็นแนวประกอบประกบอัน ใบเลื่อยเพิ่น เดี๋ยวรื้อออกก่อนรื้อออกก่อนสิเอามา ประกอบมือจับ อันนี้ อันนี้ หมุนล็อกกันกับ หัวเครื่องเจียร์ โซ่ เป็นโซ่สิบเอ็ดเครื่อง แต่บาเพิ่นให้มา สิบสองนิ้วเดี๋ยวสิลองประกอบเบิ่งว่าสิเป็นจังได อ่ะเอาออกจากกล่อง กล่องไปทางคุณ เอานี่ออกก่อนเดี๋ยวเบิ่ง อุปกรณ์ อะไร เออ อุปกรณ์ออกมาอุปกรณ์ออกมา อันนี้เป็นสเตอร์เนาะ เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทน สเตอร์โซ่ นี่ยังตัวนี้โอ้ อันนี้เอาเข่งโซ่ตัวตัวนี้ เนี่ยเข่งโซ่ ตัวเข่งโซ่ ใส่สีแล้วเอาอันนั้นใส่แล้วก็หมุนปั๊บโซ่มองนี่ เดี๋ยวจะประกอบเบิ่ง เอานี่ออกก่อน อันนี้ออกก่อน เอาสเตอร์ โซ่ใส่ ถอดตัวนั้นออกแล้วเอาตัวนี้ใส่ สูลงไปมันก็มีร่องของมัน หมุนเขาล็อกให้มันแน่น พอตึกๆมือก็พอเออ ใช้ได้ ธรรมดาอันนี้เนาะเอาใส่ไว้ก่อนแล้ว อันนี้สีมาในชุดของไอ้นี่ มาในชุดเพิ่น เพราะว่าอันนี้มันใหญ่หลายอุ้ยตกก่อน ใหญ่แล้วมันหลอกบ่อยู่ ใหญ่แล้วห้าหมุนเขาจามแล้วมันก็ยังหลอกบ่อยู่นี่ มันต้องเอานี่มาห้อง อันนี้ห้องอีกสักก่อน อันนี้เขาสิ จึงเอาอันประกบเขา ห้องไอ้เพิ่นอยู่ จังซี่ เอาโมเมนผิดทาง นี่ถือทางเพิ่น หมุนเขาก่อนตัวนี้ หมุนตัวนี้เข้าก่อน ฐานตั้งโซ่ล็อกเข้ากับหัวเจีย เข้ากับหัวเครื่องเกียร์ หมุนเข้าเบิ่ง เอาพ่อตึงๆมือกับพ่อได้พี่น้อง หมุนอัน เข้าไปจำหลายเข่งหลายเดี๋ยวอันนี้สิหักตัวล็อกมันสิหัก สิใช้บ่ได้อีก เอาซ้ำพอตึงมือ เพราะว่าเป็นบ่หลุดเพราะ อันนั้นออกจากกัน บ่ปวดบ่เลี้ยว มันบ่แน่นมันก็สิเบี้ยว ลบไปลบมามันก็เฮ็ดให้เลื่อยบ่ได้อีก เอาซ้ำพอตึงมือละ พอตึงมือเนาะ อ่าใส่ได้ ใส่แล้วแนวเข่งโซ่ แนวเข่งโซ่มาใส่ เบิ่งเอาโซ่มาใส่กับบาก่อน โซ่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง บาโซ่เพิ่นให้มาสิบสอง เอาโซ่ใส่เบิ่ง เด้อ โซ่ก็ใส่มันถือทางเด้อพี่น้องเด้อ มันสิไปจังสี่เห็นบ่ล่ะมันสิไปจังสี่ โคมมันเนาะ โคมก็ต้องเอาไปจังซั่นต้องปินโคมมันถือทางคือกันนี่โคมมัน ไปมันถือทางคือกัน ใส่บ่ถือทางกับเลื่อยบ่เข้าเด้ ลองประกอบเบิ่ง ได้ปะ โอ้โอ้อันนี้ สำคัญมองเข่งโซ่นี่ครับมันสิมีเดือยขึ้นมา เอาเขามองหูนี่ละ หูมองสีเลื่อนไปเลื่อนมายามเฮาเข่งโซ่เนาะยามเฮาหมุนเนาะ มันจะเป็นหูอยู่นี่ มีอยู่สองด่านใส่ขางได้ก็ได้ นะ หูใส่มันถือตัวเลขก่อน เออ ตัวเลขความเดี๋ยวกลับกันกลับก่อน อืม <laughs> อ่า เข้าแล้ว หาเนี่ยห้อง หัวโซ่ก่อน เดิม ต่อไป เอานี่ที่เข่าเท่านี้ อืม มีน็อตน็อตสองตัว กันนี่แต่ว่าเอาใบใส่ก่อน ใบบัง บังใบ อืม นะ ประกอบกับบ่ยากดอก บ่หาแต่เบิ่งคู่มือดอก บ่ถึงบ่ตัวนี้ คือบ่เข้า โยกหาก่อน อืม ก่อนอื่นก็จะเพิ่งขันแหนนเด้อพี่น้อง ขันพลรวมๆซะก่อน เป็นหยังว่าที่เฮาสิได้เข่งโซ่ซะก่อน ขันเฮาคายออกมาซ้ำหนึ่ง เฮาจังเข่งโซ่ได้คันเฮาหมุนแหนนแล้วมันเข่งโซ่บ่ได้เด้ เฮาต้องเข่งเบิ่งให้พอดีพอดีโซ่นี่ เฮาก็เอาไขควงนี่ละ ไขควงแฉกนี่ละ แต่ก็มีแนวแถมของเพิ่นมาอยู่แต่เฮาเพิ่นบ่ถนัดบ่มีด้ามอันยาวๆ เฮาก็สิเข่งเบิ่ง ปรับเข่งอยู่หม้องนี่ ครับ เข่งหมุนออกหมุนเข้าคือเฮาหมุน น็อตทั่วไปนั่นล่ะ หมุนเข้าก็คือเข่งคันหมุนออกคือย่าน อืม เข่งโพดอยู่วะ อืม อืมหยาดอยู่ก่อนหน่อยหนึ่ง คือว่าอยากจะเข่ง อืม เออ ซ้ำพอดีพอดีละอย่าให้มันเข่งหลายมันสิบ่คลอง อืม เนี่ย เดี๋ยวหยาดอีกหน่อยหนึ่ง หยาดหลายกับบ่ดี เข่งหลายกับบ่ดี ทำพอดีพอดี อืม อ่าซ้ำนี่ละ มันหมดตกหล่องอ่ะ คันแหนนเลยตอนนี้พี่น้องคันเฮาเข่งได้ที่แล้วก็คันแหนนเลย หมุนแหนนเลย เอาตึงๆมือคือกันตัวนี้ อ่า ได้เรื่องแล้ว ใส่หูจับที่ตอนนี้ หูจับนี่มันก็ เดี๋ยวนะ ใส่ทั้งผีก่อนเนาะ หมุนทั้งเทิงก่อนเนาะ มองใส่ทั้งหมุนยากก่อน อืม อืมอืม อืม อืม หูจับนี่ก็ใส่น้ำก้น ใส่น้ำหลังมันใส่น้ำ ใส่ที่หลังครับประกอบม้วนนั่นแล้วก่อน แต่ที่หลังมันจะงาน ง่าย ธรรมดาที่มีอันยาวๆสอดลงไปหมุนอย่าง อันนี้มันบ่ยาวพอ ต้องคอยหมุนทีละหน่อย อ่า ก็มาหมุนทางผิดอันนี้ เพราะมัน ได้กดลง เพิ่นเฮ็ดจังไดบุล่ะมันบ่พอดี ได้กดลงในข้างใช่ อ่า เอา หมุนง่ายอยู่ข้างนี้ต้องเอาทั้งปุ่นเขาก่อน ข้างนี้หมุนง่ายอยู่ ตรงดองบ่ ตรงอยู่เนาะ อ่าการหมุนแหนเลย โอเค เอาพอถึงถึงมือนี่ละ ใช้ได้ มีแต่สีเอาน้ำมันหยอดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องทั่วไปล่ะพี่น้อง น้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นั่นละ มาหยอดใส่นี้ ใส่จักซ้ำนี่ละ เพราะเขาต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องอ่ะ ไปเลี้ยงโซ่ ไปเลี้ยงโซ่เลี้ยงสเตอร์ ตอนเขา บ่ทันใส่เขาก็บ่ต้องเปิดคันเขาสิใส่เขาก็เปิดตัวนี้ บ่เปิด น้ำมันบ่ไหลเข้าไปเลี้ยงโซ่ได้พี่น้องมันสิเป็นสูญญากาศมันสิบ่มีอากาศดันเข้าไป คันเฮาว่าอาสีบ่ใส่แล้วเฮาก็จังค่อยปิด ปิดไว้ น้ำมันก็บ่ไหลเข้าไป อืม เอาเดี๋ยวสิลองใส่แบตเปิดเบิ่งก่อน มันสิเป็นจังได โอ้แข็งแรงดีได้พี่น้อง แข็งแรงแข็งแรง ดีอยู่ เดี๋ยวสิลองเอาแบตใส่เบิ่ง ใส่ได้ โซ่สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง แต่บานี่เป็น สิบสองนิ้ว ใช้ได้ ก็ใช้ได้แหละเพิ่นจังแถมมา ที่แรกสงสัยว่า เป็นหยังเพิ่นคือให้บาสิบสองนิ้ว บัดว่าเบิ่งโซ่บัดสิบเอ็ดนิ้วอยู่ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาแบตมาใส่เบิ่ง สูบแบตเข้าไปเบิ่ง อืม อ่ะลองเบิ่งก่อนพี่น้องตอนนี้ ประกอบแล้วแล้วก็ลองเดี๋ยวใส่แบตแล้วก็เปิดเบิ่ง โอ้ได้การเลยพี่น้อง แจ๋ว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  เดี๋ยวจังสิไปลองตัดเบิ่ง หาน้ำมันหยอดก่อนน้ำมันบ่ทันมี บ่มีน้ำมันเครื่องก็ใส่น้ำมันจักนี่ก่อน เดี๋ยวจังสิหาน้ำมันเครื่องมา ใส่ หยอดโซ่ก่อน มันคือบ่อยากตรง หยอดโซ่ก่อนพี่น้องตัดเบิ่งใส่แบตแล้วก็ตัดเบิ่งพี่น้องหยอดน้ำมันแล้ว อ่ะ แบตมาใส่แล้วก็สิลองตัดเบิ่ง อืมดังแก๊บแล้ว อ๋อ มา ตัดเบิ้ง หมดถนัดครับนะ ตัดเบิ้งกันเด้อ โอเค ใช้ได้อยู่ อืม อืม ใช้ได้พี่น้อง ก็โอเคอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามสไตล์ไทบ้านTL ครับเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับพี่น้อง